นะครับ Inter News ครับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาดูเพลงประกอบดีกว่านะครับหนังที่กำลังจะเข้านะครับซินเดอเรลล่านะครับในครั้งนี้ก็มาเป็นเวอร์ชันคนแสดงแล้วนะครับและในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งนักร้องนะครับจากฟิลิปปินส์เนี่ยที่ได้มาร้องเพลงนี้ครับเธอคือ
ค่ะ
Rachell Ann Go ครับ Walt Disney Studio นะครับ Southeast Asia นะครับก็ได้เลือกนักร้องสาวชื่อดังชาวฟิลิปปินส์อย่าง Rachell Ann Go ครับมาขับร้องเพลง A Dream is a Wish Your Heart Makes ครับเวอร์ชันใหม่ที่ก็จะใช้ประกอบภาพยนตร์เรื่อง Cinderella ครับที่ก็มีกำหนดเข้าฉายเร็วๆนี้แล้วด้วยแหละครับ โดยเพลงนี้ก็เป็นเพลงดังของดิสนีย์เพลงหนึ่งนะครับหลังจากที่ใช้ประกอบภาพยนตร์แอนิเมชัน Cinderella ในปี 1950 และก็เป็นเพลงที่มีนักร้องดังหลายคนเนี่ยนำไปร้องในเวอร์ชันของตัวเองมากมาย และตอนนี้ครับ Rachell Ann Go ครับก็เป็นนักร้องคนล่าสุดที่ก็ได้รับเลือกนะครับให้มาร้องเพลงนี้ครับ
A dream is a wish your heart makes.
Hi, this is Rachell Ann Go. Be sure to catch my music video for Disney's new live action movie, Cinderella.
ครับ ทางด้านอมิต
Keep that girl out of sight.
มาโฮตรานะครับผู้ดำรงตำแหน่ง General Manager ของ Walt Disney Studio Southeast Asia นะครับก็ได้กล่าวว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่บ่งบอกเรื่องราวของ Cinderella นะครับที่ก็เล่าถึงเรื่องของการมีความเชื่อมั่นในความฝัน การมองโลกในแง่ดี ความกล้าหาญและก็ความเป็นคนดีครับซึ่งพวกเขาเนี่ยมองหาคนที่พิเศษไม่ใช่แค่การร้องเพลงได้ไพเราะ แต่ว่าต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ฟังได้ด้วย ซึ่งราเชลครับก็เป็นนักร้องไอดอลนะครับตัวอย่างของชาวฟิลิปปินส์ที่มีความสามารถในเรื่องของการร้องเพลง รวมถึงนะครับเขาเนี่ยไม่ยอมที่จะหยุดฝันด้วยเลยครับ ราเชลครับเป็นนักร้องและก็นักแสดงชาวฟิลิปปินส์ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก นอกเหนือจากงานเพลงแล้วเธอก็ยังเป็นนักแสดงละครเวทีที่มีฝีมือ ล่าสุดนี้นะครับเธอก็ได้รับบทนำในละครเวทีเรื่องมิสไซง่อนนะครับของ West End ที่ทำให้เธอเนี่ยได้เข้ารับรางวัลนะครับ Best Supporting Actress จาก What's on Stage Awards ด้วยแหละครับ
Dalawang prestihiyosong international award-giving bodies ang kumilala kay
รอติดตามนะคะ สัปดาห์หน้าเข้าฉายแล้ว
โหพอดิสนีย์เขาก็มีหนังหลายหลายเรื่องนะที่ล่าสุด โฉมงามใช่ไหมกับเจ้าชายอสูร
อันนั้นจะเป็นกำลังถ่ายทำอยู่
ใช่นั้นกำลังถ่ายทำอยู่
ถูกต้องนะคะอู้ช่วงนี้ดิสนีย์มาแรงมาก
ได้มาวัสันมาเล่น